เออ ก็เอาละครับก็อยู่กับผม เออ Into the Dead ซีรีส์ใหม่เนาะ
How far away are you?
เอเลนเธอ อยู่ห่างออกไปแค่ไหนมีข้อความ
There was another broadcast.
กระจายอีกครั้งบอกว่าซอมบี้แพร่กระจาย
It's spreading faster than they thought. You should be here.
ไวกว่าที่พวกเขาคิดไว้
Just sit tight, sis. I'm coming back as fast as I can.
ฉันได้ยิน แล้วแค่อยากไปไหนก็พอ ฉันกำลังกลับไปเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้อู้เย้ no เดี๋ยวแล้วอะไรเนี่ย เออนี่นี่นี่ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ซอมบี้เหรอ เอ้ย โอ้ไม่ท่าไม่ดีแล้ว ฉันต้องวิ่งหนีแล้ว แม็กกี้ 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 แม็กกี้
Helen! Oh, the truck's wrecked. I'm okay. I'll get to you.
โอเค ต้องวิ่งหนีแล้ว แต่ที่นี่ไปยิง โอเค เราต้องรีบหนีแล้ว โอเค ว้าว ชิตรถระเบิดเหรอโอเค มันกระสุนยี่สิบเอ็ดแล้ว แตกหนึ่ง โอ้ ว้าว ชิต เยอะมากเลยครับ ซอมบี้นะครับ คุณผู้ชม เราต้องรีบหนีไปก่อน ก่อนที่ซอมบี้มันจะตามมาทัน โอเค
Are you there? Are you okay?
เอเลนยังอยู่ไหม โอเคห รือเปล่าเธออยู่ไหนนะ
Where are you?
I'm okay.
ฉันโอเค ฉันกำลังเดินเท้าอยู่นะ
I'm on foot. Jesus.
เจมส์พระเจ้า
Everywhere.
มีพวกมันอยู่ทุกที่เลย คราวนี้มีเยอะมากเหลือเกิน
Where? We're coming to get you.
ที่ไหนเหรอเรากำลังจะไปช่วยเธอ
No. Take Maggie to Dad's. Barricade the windows like we practiced.
ไม่นะแม็กกี้ ไปอยู่บ้าน
Helen,
ไปอยู่บ้านพ่อ
I'll get to you.
หาอะไรมา เธอออกไปไกลเกินไป
Yeah, I told you so.
เจมส์ใช่ใช่ ฉันบอกเธอแล้ว เข้าใจแล้วนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็สถานการณ์แย่มากครับ โอเค ก็มาต่อกันเลยนะครับเนาะ เปิดแล้ววะแต่กระเป๋าเพื่อคน อ๋อ ได้ชิ้นส่วน คือผมจะกดตามที่เขาสอนก่อนเนาะ อืมอืม สร้าง สร้างเลย เสร็จสิ้นไหม ใช่ครับ เล่นเอ่อเล่นต่อ ผมจะไปเนื้อเรื่อง โอเค ปืนหนึ่งอ่ะ กับลูกซอง ไปเลย คำแนะนำซอมบี้ที่อึดขึ้น ซอมบี้บางตัวอึดกว่าตัวอื่นๆ กระสุนนัดเดียวไม่พอเสมอไปหรอก อ่า โอเค โอเค เข้าใจแล้ว ซึ่งตัวนี้คือสถานการณ์ของพระเอกของตัวเอกเราเนี่ย คือมันแย่มากเว้ย คือทั้งโลกเต็มไปด้วยซอมบี้ครับ คุณผู้ชม เนาะ มันเต็มไปด้วยซอมบี้ โอเค ไปต่อกันเลย ใส่อาวุธ ไปเอาปืนพกก่อน โอ้เย่ จี จีบรู แตกหนึ่ง โอ้ ขีด เยอะมากเลยครับคุณผู้ชม เฮ้ยบรูไม่เอาผมจะไม่ไม่เอาผมจะ โอ้ จีสัส ดีแมวแมว เยอะเกิน ไม่ไหวนะไม่ไหวนะ อืมอืม โอ้ เฮ้ยเชี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห ว้าว เจมส์เจมส์อยู่หรือเปล่า คุณปู ว่าไงหลานรักเข้าไปข้างในกันเถอะ เราเพิ่งเข้าไปจอดที่บ้านพ่อ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ก่อน แต่คงอยู่ไม่นานหรอก โอเคครับ เยี่ยมเลย เฮ้ เรียกแม็กกี้มาคุยหน่อยได้ไหม พ่อคะ
Hey, Pumpkin.
เจมส์ไงลูก รัก
Look, uh,
ฟังนะ
I'm just, uh,
มีปัญหาเรื่องรถบรรทุก
trouble with the truck, so, uh,
นิดหน่อย
I'll be a little late.
ก็เลยจะไปถึงช้านิดนึง
Look after Aunt
ลูกช่วยดูแล อาให้พ่อนะ โอเคไหมอีกเดี๋ยวพ่อจะไปถึงที่นั่นแล้ว
You, sweetie.
เจมส์พ่อรัก หนูก็รักพ่อค่ะ โอเค ก็เนื้อเรื่อง อืม ถามว่าเกมสนุกไหมหนุก ถือว่านี่คือเป็นซีรีส์ใหม่ผมเนาะ เออที่ผมผมตั้งใจเตรียมตัวผมตั้งใจเตรียม โอ้แล้วครับ เออ ก็มาต่อกันเลยเนาะ แต่สูงเมื่อค้นเงินแบบห้าสิบบาท ทำรางวัลอีกงั้นเหรอ ไม่ครับ สามห้าโอเค โอเคเนาะเดี๋ยวไป ที่สวยเดฟอดี้ที่สวย คอลเลกชัน เล่นเลยผมจะต่อเนื้อเรื่องกันเลยเนาะประจำวัน เดี๋ยวเนื้อเรื่องเอาทำไมอ่ะ ว่า ฟาร์มสวัสดีเลยอ่ะ ก็รอไปเลยคำแนะนำที่ส่วนอาวุธเก็บชิ้นส่วนอาวุธเพื่อสร้างและอาวุธอัปเกรดโอเค ปืนพกมาเลยปืนพกงัดหัวคมๆอ่ะ ไม่ no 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 ยาโอ้ยชีดบลู มันจะเก็บก่อนเนาะผมยังยังไม่ยิง เขาบอกว่ายิงได้ก็ยิงเลยเนาะ โอ้ยจดโอ้ยจด โอ้ยเฮ้ย กินใครมาวะ กินรอยเบส ตายกูตาย โอ้ headshot โอ้ headshot โอ้ shit bro สิบเอ็ดนัด อืมแตกหนึ่ง อืมแตกสอง คูคูเยอะมากครับ อืมแตกสาม อืมแตกสี่ ไปตัวนี้ไปตัวนี้ โอเคได้แล้ว จัดมาปืนพก แตกหนึ่ง โอเค โอ้ย งัดหัวคมๆ โอ้
Oh. <sighs> Hey, boy.
เฮ้ เจ้าหมา
Hey, come here.
มานี่สิ
Come here. Here, boy. Here, boy. Come here. It's okay.
มา มา มานี่ มานี่
Hey, it's okay. It's okay.
โอเคไหมเจ้าหมา คิดถึงฉันไหม
There you go. There you go.
โอเค
Yeah. <laughs> Where'd you come from, little fella?
ฉันก็คิดถึงแกเหมือนกันนะ
What are we gonna call you?
ตั้งชื่อหมาของคุณ ลองแรงแล้วกัน เสร็จสิ้น
Helen,
เจมส์สถานการณ์เป็นไงบ้าง
how are you holding up?
We're getting there.
ใกล้เสร็จแล้วล่ะ
It's no fortress, but it'll
มันไม่ใช่ ป้อมที่แข็งแกร่งอะไรหรอก แต่ก็ใช้งานได้
Maggie's freaking out, though.
แม็ก แม็กกี้นี่
Give her Molly.
แม็กกี้ เอาเมทัลให้เธอแล้วก็
Teddy.
ถอด
Just hold her for a while.
เธอไว้สักพัก
Okay, I'll try.
ฉันจะลองดูกับเจนะ ฉันแค่จะไม่ถนัดเรื่องพวกนี้น่ะ
Thanks, I'm just... I'm no good at this stuff.
Hey.
เธอทำได้เยี่ยมเลย แค่อดทนนะ
Just hold on.
โอเคก็ตอนนี้ก็พระเอก เออ ก็ดำเนินเรื่องมาได้ พอสมควรหน่อยเนาะ อืม ฉากนี้ผมว่า เออ เดี๋ยวผมก็จะฆ่าแล้วกัน เดี๋ยวขอไปที่ร้านค้าก่อน ซื้ออาหารให้หมา หมาของผม บนนั้นรับโชคนี่ เก็บได้ ไม่เสีย ก็ถึง อืม ช่างมันนะ เตะต่อกันเลย นี่ไง มาเลยลองแรง ไป อ๋อ เลื่อยสามารถ ใช้ตอนที่กำลังวิ่งได้และใช้ได้แค่ชั่วคราว เดี๋ยว แค่ชั่วคราวเอง แล้วลูกน้ำมันอ่ะ มันให้เติมน้ำมันอ่ะ เพื่อในการ เพื่อในการ how to use มันอ่ะ น่าจะใช่ เออ รอไป มาดูกันนะ มาลงแรงผมโคตรเทพเลย อย่า อย่าดูถูกด้วยลงแรงเนี่ย ไปเลยลงแรงน้ำเฮ้ย infinity ปัง infinity หรือ infinity หรือ ปัง เรายิงใครเนี่ย
Hey! Stop!
หยุดก่อนเอ้ยหยุดก่อน อืม โอ้ย อือหือ อือหือมันเยอะเป็นบ้าเลย โหอือหือ งัดหัวคมคมงัดหัวคมคม โอเคเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย งัดหัวคมคม ไม่เว้ยไม่งัดหัวคมคม ไปเลยครับไปเลยครับ อืมคมคม โอ้ my god โอ้ โคตรเยอะ โอเค หมดแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เราแล้วใช่ไหม ถึงไม่ได้ล้อเล่นพวก คราวนี้พวกมันเยอะเหลือเกินพวกมันต้องมาจากเมืองแน่ๆ
How's Maggie?
เมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง
Oh, you know,
โอ้อย่ารู้ที่ก็กลัวนะจะโทษเธอก็ไม่ได้เอ๊ะเดี๋ยวนะฉันต้องไปแล้วพอพ่อเลือดออก
terrified.
What? What happened?
อะไรนะเกิดอะไรขึ้น เขาโดนกัดเลยเฮเลนเฮเลนพ่อโดนกัดเลยบ้าเอ้ย
Helen is is dead bit. Oh, shit!
บัดซบเอ้ย เออโดยรวมถือว่าเนื้อเรื่อง เยี่ยมมากเลยผ่านผมให้ผ่านอืม พูดจริงผ่าน เออก็ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะไว้เจอกันใหม่ part หน้าเดี๋ยวพรุ่งแต่ part หน้าพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็น Internet Cafe part สามไปเลยครับ